โอ้ ดูว่า โอ้ ลำดับต่อไปเป็นการแสดงชุดอนุบาลรำลึกนะครับ เชิญรับชมได้แล้วครับ
บังบ่ได้ ช่วยหา วันนี้สดใสดี
สะดุดตาดอกไม้แผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์อนุบาล ดอกแสกเด่น ชูการเขียวขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร่ สามัคคีร่วมใจกันเต็มที่ รักกันไว้ด้วยน้ำใจและไมตรี จากไปแล้วก็ยังมีใจสัมพันธ์ คราใดเห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็นสัญญาณเรียกขวัญ อนุบาล อนุบาล จะรักกัน รักกันมั่น รักกันนิรันดร ดอกนกยูงบานเบ่งเดือนเมษา สะดุดตาดอกใบแผ่ไพศาล นั่นแหละคือสัญลักษณ์อนุบาล ดอกแสกเด่น ชูการเขียว ขจี เรานี้ดังพี่น้องปองรักใคร สามัคคี ร่วมใจ กันเต็มที่ รักกันไว้ ด้วยน้ำใจ และไมตรี จากไป แล้วก็ยังมี ใจสัมพันธ์ คราใด เห็นดอกนกยูงบาน เหมือนเป็น สัญญาณ เรียกขวัญ อนุบาล อนุบาลจะรักกัน รักกันมั่น รักกัน นิรันดร
เอาขยับมาข้างหน้าขยับมาข้างหน้า ขยับมาเลย ลูกๆขยับมาข้างหน้าเลยโอ้ มีแต่คนหล่อๆคนสวยๆเลย น่ารักนะครับ เอาเรียนเชิญทางผู้ปกครองครับทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่จะมอบรางวัล เป็นทานน้ำใจแก่ลูกๆนะครับ วันนี้ดอกไม้ขายดีมากนะครับ หมดมีหรือเปล่าดอกไม้หมดแล้วใช่ไหมดอกไม้ ครับครับก็ เมื่อ รับรางวัลเสร็จนะครับนำลูกๆของท่าน ที่จะ มอบวุฒิบัตรในวันนี้ไป เปลี่ยน เสื้อคุย ทางด้านหลังเลยนะครับลงไปด้านหลังเลยนะครับเมื่อแสดงจบ ให้ท่านได้นำบัณฑิตน้อยซึ่งจบการศึกษาปีนี้23ท่าน เมื่อมอบได้รับรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับขอบคุณทางผู้ปกครอง ทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มอบทานน้ำใจ ให้กับ ลูกหลานของท่านนะครับ นี่แหละคือบัณฑิตน้อย ซึ่งจะจบการศึกษาในปีนี้
เอาลูกโป่งออกจากน้ำเร็ว
เสร็จแล้วไปเปลี่ยน เสื้อปุย ทางด้านหลังเลยนะครับด้านหลังเลยเข้าไปในห้องด้านหลังเลยนะครับผู้ปกครองครับ ผู้ปกครองซึ่งบุตรหลาน จบการศึกษาในปีนี้นะครับ เชิญ เอา ท่านหัวหน้าส่วนนำเก้าอี้ขึ้นเลยเก้าอี้
เขาสิรับปริญญาเขาเลย ซึ่ง
สวัสดีครับตัวลูก ครับได้ไหม
ยกโต๊ะเก้าอี้ขึ้นหน่อย